บทที่ 9 นิสัยแห่งความมั่งคั่ง เป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะขัดเกลาในแนวคิดและนิสัยของเราทุกคน ก่อนที่ครูจาจะพาทุกท่านไปสู่เทคนิคการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยบทที่ 9 นี้เนี่ยจะมี 5 นิสัยแห่งความมั่งคั่งด้วยกัน มาดูนิสัยที่ 1 เลยครับ ล้ำนำหน้าจนชิน คือมีความหวังที่ชัดเจน ไม่ใช่ความหวังคลุมเครือ ห้ามทำงานแบบปล่อยใจ ว่าทำได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ต้องเป็นนักพัฒนางานนะครับ ไม่ใช่แค่นักปฏิบัติงาน สรุปนิสัยล้ำนำหน้าก็คือ เป็นนักพัฒนางานที่มีความหวังอันชัดเจน กล้าต่อสู้ปีนป่ายนะครับ เชื่อว่าเรามีพลังจิตพลังกายมากกว่าที่คิด นิสัยที่ 2 เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้แทนที่จะอยากได้จากคนอื่น อยู่ในสถานะผู้ให้เสมอนะครับ ไม่ใช่ผู้รับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ให้ประเภทที่ให้เงิน หรือพาไปกินไปเที่ยวนะฮะ แต่หมายถึงการให้ความรู้ความเข้าใจ ให้แนวทางดำเนินธุรกิจทั้งการขายและขยาย นิสัยที่ 3 กล้าเผชิญหน้าปัญหา กล้าเผชิญหน้าปัญหาครับแทนที่จะหลีกเลี่ยง ฝึกเป็นผู้ที่ชอบแข่งขันท้าทาย กล้าอาสาสมัครทำในงานที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้า หรือไม่สามารถทำได้ และกล้าพัฒนาอบรมทีมที่กำลังจะพ่ายแพ้ให้กลายเป็นทีมแห่งผู้ชนะ นิสัยที่ 4 มีแผนรองรับ มีแผนรองรับแทนที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ คือจัดการทำงานอย่างเป็นระเบียบ มีตารางงานในแต่ละวัน มีการเตรียมโครงงานสำหรับงานในอนาคต แล้วก็ลองฝึกสมมุติว่าหากเกิดปัญหาครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นแล้วจริงๆเนี่ยจะแก้ไขยังไง นิสัยที่ 5 รวมพลังให้เป็นหนึ่ง คือเป็นผู้สร้างสายสัมพันธ์ สร้างทีมที่เข้มแข็ง โดยเป็นผู้ที่เสียสละทำให้มาก ทำให้มากกว่าที่คนอื่นหวังจากเรา ทำงานเยอะกว่าคนอื่น ยอมเสียสละวันหยุด จนได้งานทั้งปริมาณและคุณภาพ เป็นผู้ที่ไม่ยอมตาย ในขณะที่คนอื่นพร้อมที่ยอมแพ้ ถ้าหากเหนื่อยก็แค่หยุดพัก แต่จะไม่มีวันล้มเลิก หลังจากนี้เราควรมองหาผู้นำ 6 คนติดตัว ที่มีคุณลักษณะนิสัยคนที่มีพลังแห่งศรัทธา บุคลิกภาพเสน่หา มีสายตาสร้างสรรค์ ความคิดถูกต้อง มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขและสนุก แล้วพบกันในบทที่ 10 ดูแลและพาเพื่อนใหม่ไปที่ประชุม สวัสดีครับ